ชาวบ้านบ้านวังชัย จัดประเพณีวันสงกรานต์ สรงน้ำพระ และประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ วันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน 2568 เวลา 15 นาฬิกา ณ บ้านวังชัย ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น วัดพิชัยพัฒนาราม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย และชาวบ้านบ้านวังชัย จัดประเพณีวันสงกรานต์ สรงน้ำพระ และประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ โดยมีพระครูปริยัติปัญญาธร เจ้าอาวาสวัดพิชัยพัฒนาราม เจ้าคณะตำบลวังชัย ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระภิกษุ พร้อมด้วยนายรุ่งโรจน์เย็นสบาย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เขตอำเภออุบลรัตน์ ประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยนายจำเริญยศวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย ชาวบ้านบ้านวังชัย ทั้ง 4 หมู่ และพุทธศาสนิกชนร่วมงานครั้งนี้ เวลา 15:30 น.ขบวนแห่พระพุทธรูป และขบวนนางรำ ฟ้อนรำรอบหมู่บ้าน โดยมีชาวบ้านได้ยืนเฝ้ารอเพื่อสรงน้ำพระ และชมการฟ้อนรำตลอดเส้นทางหมู่บ้าน เวลา 16 นาฬิกา ณ ลานหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธมงคล มุนีศรีวังชัย วัดพิชัยพัฒนาราม ประกอบพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ นำโดยนายรุ่งโรจน์เย็นสบาย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เขตอำเภออุบลรัตน์ นายจำเริญยศวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังชัย และผู้นำชุมชน นำพุทธศาสนิกชนร่วมสรงน้ำพระสงฆ์และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเป็นอันเสร็จพิธี ประเพณีรดน้ำดำหัว ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีงามอีกประเพณีหนึ่ง ที่ประชาชนชาวไทย ถือปฏิบัติสืบเวลาที่ยาวนาน ซึ่งการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุหรือญาติผู้ใหญ่ บุคคลผู้ที่ตนให้ความเคารพนับถือ การรดน้ำดำหัวนั้นจะเป็นการขอโทษขออภัยซึ่งกันและกัน ที่เคยล่วงเกินกันในปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการล่วงเกินทางกาย ล่วงเกินทางวาจา หรือว่าการล่วงเกินทางใจ ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ต่อหน้าหรือว่าลับหลังก็ตาม ประเพณีรดน้ำดำหัว หรือบางครั้งเรียกว่าประเพณีปีใหม่เมือง จะมีในระหว่างวันที่ 13-15 เดือนเมษายนของทุกปี หรือวันสงกรานต์นั่นเอง ประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่จะกระทำกันในวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์เพียงวันเดียว หรือวันเถลิงศกนั่นเอง แต่การรดน้ำดำหัวพระสงฆ์นั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่พิธีการรดน้ำดำหัวพระสงฆ์จะมีพิธีการมากกว่า คือก่อนที่จะรดน้ำพระสงฆ์จะต้องรดน้ำพระพุทธรูปก่อน แล้วจึงค่อยรดน้ำดำหัวพระภิกษุสงฆ์ จากนั้นก็รับพรจากพระภิกษุสงฆ์ พอเสร็จพิธีก็จะมีการเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน และการรดน้ำดำหัวพระภิกษุนั้นจะทำทุกวัน